20 พฤศจิกา ตอนนี้ 4 ทุ่มกว่าๆ จะเดินทางไปจังหวัดน่าน แล้วก็ไปเชียงราย แล้วก็ไปเชียงใหม่ 2 คืน 3 วัน ออกเดินทางคืนนี้ครับ ไปทำบุญกัน บันทึกการเดินทาง 4 ทุ่มจะครึ่งแล้ว เดินทางครับผม เดี๋ยวไปรับสมาชิกอีก ตี 2:44 พิษณุโลกจ้า ไปกันต่อจ้า แวะเยี่ยวก่อนนะจ๊ะ ตี 5 ครับตอนนี้ ถึงจังหวัดแพร่แล้วครับ ตี 5 แพร่นะจ้า อีก 100 กว่าโลถึงจังหวัดน่านนะครับ ไปกันต่อนะครับ แวะให้สมาชิกไปขี้ไปเยี่ยวครับตอนนี้ เข้าห้องน้ำกัน สถานีขนส่งน่าน มากินมื้อเช้ากันก่อน อากาศดีมาก เย็นรุ่ยๆ สมาชิกเดินอยู่ มาแล้วครับ เดินมามีร้านโจ๊กต้มเลือดหมู โอ้โห คนเต็มเลยว่ะ
แล้วมีหนึ่งในนั้นจะได้จำได้ว่าเราอยู่ไหน
หมูจ้อ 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 หมูจ้อด้วยจ้ะ หมูจ้อโจ๊ก ชื่อร้านอะไรนะไม่รู้ ที่ขนส่งน่าน
เบิร์ด นี่
อร่อย โจ๊กก็อร่อย อร่อยเลยโจ๊ก ชิมดูดิโฟกัส อร่อยป่ะ ชิมดูดิ
เอาอะไร
ชิมดูดิ อร่อยไหม Very good เลยนะ แซ่บเลยนะ สุดยอด ลูกจ้า ทีมงานทัศนศึกษาบ่อเกลือครับ มาดูบ่อเกลือ ตอนนี้เราอยู่ที่ บ่อเกลือซางคำครับเนี่ย นี่ครับเนี่ย บ่อเจ้าซางคำเนี่ย
ระวังเหยียบขี้ดิน
นี่อะไรเนี่ย
มองตีมั่งเดินอ่ะ
เราอยู่ที่ไหนตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
บ่อเกลือ
บ่อเกลือ
เราอยู่บ่อเกลือเรามาดูอะไร
ดูเกลือ
อยู่เกลือ
โอเค
ไป
ดีๆนะอย่าไปปีนในนั่นนะ เออ มาดูบ่อเกลือ <laughs> เขาพามาดูบ่อเกลือนี่ไงนี่บ่อเกลือโบราณนี่แต่สมัยก่อนเนี่ยเขาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยบ่อเกลือเนี่ยเป็นบ่อเกลือสมัยก่อน เรามาดูบ่อเกลือไง มาดูเกลือมาดูเกลือ
ตัวโบราณ
อืม
โบราณจริงว่ะ
เนี่ยคุณผา นี่ เห็นไหมบ่อเกลือเนี่ย
เค็มนิด
นี่เลย
เค็มแต่อร่อย กินกับข้าวต้มมาได้เลย มา ตัด เอาทุกช็อตเลย
ก้มด้วย แล้วรถมันก็วุบ
เมาโค้งอ่ะ
กูยิ่งเมาอ่ะ
เมาไหมโค้ง ไม่เมา
โอ้ยปอ
หลับทั้งวัน โมง 35ถึงแล้วครับที่พัก ที่จังหวัดเชียงรายโอ้โหวันนี้ไปเล่นเขาเล่นโค้งกันยับ นี่วิลาชา โรงแรมที่เชียงราย ถึงแล้วเพิ่งถึงเนี่ยตอน 5:30 กว่า
ฮะ สี่อะไรนะ 7 โมงเช้า
ในห้อง106เดี๋ยวไปดูห้องกันครับ เนี่ย105พอถึง จ้าห้องนอนจ้า นี่ เตียงคู่นะจ้าเตียงคู่นะจ้า ใครไม่ได้ปิดไว้มึง ห้องน้ำห้องน้ำ ตลาดในบาซ่าเชียงรายนะครับ มาเดินเล่น หาของกิน อากาศเย็นกำลังดีเลย ไปดูตลาดครับ
ทำไมเขาชอบใช้ผ้าพันคอกัน
ทำไม ฮะ
ว่าคนฝรั่ง มันหนาวไง
อ๋อ
หาร้านข้าวซื้อกินดีกว่า
มา เว้ย อันนี้
สรุปไม่มีของกินครับ
สามช้อน
ไม่มีของ
ไปร้านอาหารครับ มากินมื้อเย็นร้านไหนนะ
ลีลาวดี
ลีลาวดีริมแม่น้ำกกณเชียงราย
บรรยากาศเป็นไง
บรรยากาศอากาศเย็นรุ่ยๆเย็นพอประมาณ
อะไรเย็นเรื่อย
ภาษาใต้ว่าเย็นรุ่ย
นึกว่าเย็นสุรุ่ยสุร่าย
จะไปเดินในบาซ่า จะไปหาของกินที่ไหนบาซ่า มีแต่เสื้อผ้ามันกินไม่ได้มันไม่ใช่งัวจะได้เคี้ยวเสื้อผ้า <laughs> เลยต้องพากันมากินที่ร้านลีลาวดี เดี๋ยวเราดูว่า มีอะไรน่ากินไหมร้านนี้ แต่ว่าราคาก็กลางๆไม่ได้แรงมาก ระดับเศรษฐีอย่างเราก็พอกินได้ เดี๋ยวเราดูครับ
ไม่เจอหรอก
มาว่าวุ่น โอ้โห กินกันสายอะ
บ้านนี้กินเยอะไง เป็นอาหารหลัก
ใช่ค่ะ
กี่ตัวเลย
อาจจะได้ประมาณ 5-6 ตัวค่ะ
6 ตัวมา2 ชุด
ของนะคะ
เอองั้นเดี๋ยวไม่พอกิน ผมหิวแล้วครับ
บอกพี่เขาสิ
บอกว่าอะไร
ผมหิวแล้วครับ
นี่จ้า
ขอบคุณนะคะ
มาแล้วจ้าทอดเมน ต้นเมนนะเนี่ย ขาไก่จ้า
ใช่
อร่อยด้วยเอาไหม
ยำปลาคังจ้า ยำปลาละคัง กินกันอย่างอร่อยนะครับเพราะว่าหิวครับ
ตอนที่อยู่บนเขาไม่ได้กินไง
ครับผม
หลงเขา
หลงเขามา
ไม่หลงเขาไม่หลงเรานะครับ กับข้าวอร่อยนะที่ร้านนี้สำเร็จ
ไปให้มั่งนะ
ร้อนใช่ไหมลูก เอาอีกไหม พ่อใหญ่อะรู้ เนี่ย
สวัสดี ตอนเช้าครับ ประมาณตี 4กว่าแล้วมั้งใกล้จะตี 5แล้ว วันนี้วันที่ 22 พฤศจิกายน อยู่ที่โรงแรมวิราชา เชียงราย เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปเชียงใหม่ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเข้าวัดถ้ำเมืองนะไปงานมุทิตาหลวงตามาที่วัดถ้ำเมืองนะ พาทีมงานไปทำบุญ แล้วจะพักที่เชียงดาวครับคืนนี้แต่ยังไม่รู้ว่าโรงแรมอะไร เพราะทีมงานเขาเป็นคนจองไว้ ได้ข่าวว่าเย็นนี้จะกินหมูกระทะกันที่โน่นเดี๋ยว 7 โมงนัดทีมงานไว้จะไปกินอาหารเช้าที่โรงแรมของโรงแรมเขาจัดให้มื้อเช้าเสร็จแล้วก็สายๆก็จะไปเที่ยววัดห้วยปลากั้งที่เชียงรายเนี่ยแล้วก็เดินทางไปเชียงใหม่ไม่รู้ว่าจะไปแวะเที่ยวไหนอีกบันทึกการเดินทางครับ ตี 5:30ครับตอนนี้ออกมาเดินเล่นเดินออกกำลังกายเดินไปเรื่อยเปื่อยอากาศหนาวอยู่นะเย็นอยู่แต่ว่าพออยู่ได้สวัสดีครับ <laughs> พออยู่ได้ไปเดินไปเรื่อยๆชมเมืองเขาแต่มันเงียบสงบอ่ะเพราะว่ามันยังเช้าอยู่ไม่มีใคร <laughs> เดินไปก่อนออกกำลังกายเดี๋ยวกลับไปกินมื้อเช้าจะได้อร่อยไปเดินเล่นไม่รู้จุดหมายอยู่ตรงไหนเดินไปสักกิโล2 กิโลก็เดี๋ยววนกลับนี่เดินมาเจอป้ายนี้ป้ายแม่สายบ้านป่าตึงป่าติงอะไรเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยเงียบสงบจริงๆ <laughs> เดินสักไปกลับน่าจะได้สัก2 กิโลการได้ออกมาเดินเล่นในที่ต่างถิ่นมันเหมือนเราได้มาดำรงชีพอยู่จริงๆ <coughs> ไม่ใช่แค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ได้ มาเดินดู บรรยากาศยามเช้า ซึ่งไม่รู้ดูอะไรนะครับ มันไม่ได้มีอะไรให้ดู แต่เราก็ได้ มาเดินเหมือนเดินออกกำลังกาย เงียบเลย ก็โคตรฟินแล้ว กำลังเดินกลับโรงแรมแล้วครับ เดินมาสัก ไปกลับน่าจะได้2 กิโล พอแล้ว มัน เงียบและวังเวงมาก <laughs> เก แวะเซเว่น แวะเซเว่นซื้อน้ำมะเขือเทศไปให้ผู้เฒ่าหน่อย จะถึงโรงแรมแล้ว อีกหน่อยเดียว อีกไฟแดงหนึ่งไฟแดงข้างหน้า ได้เวลา กินมื้อเช้าแล้วจ้า นี่ห้องอาหาร ห้องอาหารอยู่หน้าห้องเลย เดี๋ยวเราดูห้องอาหาร อยู่หน้าห้องเลย ห้องอาหารอยู่หน้าห้องเลย แน่นอนอะ มีอะไรกินบ้างไม่รู้ไปดูตักเลยสิ ตักได้เลยครับ มีอะไรกินบ้าง โอ้ยมีข้าวต้มด้วยเนี่ย
เปิดฝาไง
เปิดเลยนะยกขึ้นดิ เนี่ยมีข้าวต้มด้วยโอ้ไข่ดาวไส้กรอกโอ้ เยี่ยมเลย ปลาท่องโกงท่องโกครับ มีขนมหวานฟักทอง โอ้ เฟื่อยเยอะปิดให้เขาด้วย
ฮะ
ปิดให้เขาด้วย <laughs> ครับสวัสดีครับ นี่ขนมปัง กาแฟโอ้เยี่ยมเยี่ยม ของดีของดีของดีเชิญครับเชิญรับประทานอาหารเช้า
ไม่
มื้อเช้าโรงแรมนี้ มีแกงฮังเลด้วย ของดีของดีครับ ปลาต้องโกเหรอ มึงก็ว่าต้องโกเหรอ
หมอกเลยอีก
มื้อเช้าดีเลยแกงฮังเล อร่อย โคตรเฟี้ยว แกงฮังเลดีกูว่าหมด ของก็หมดอ่ะดูแล้ว
จบแล้วนี่นั่งกับใครมั่งเนี่ย
นั่ง แกงฮังเลมันดีอ่ะ โคตรอร่อยอ่ะ
อร่อยครับ
กลัวไม่พอเมื่อนั้น
ไม่พอ
ตาย สงสารโรงแรม ใครมาเชียงราย
ไม่มานี่เลย
ใครมาเชียงรายมาพักเนี่ยแหละครับพี่ราชา ในตัวอำเภอเมืองเชียงราย แกงฮังเลอร่อยมาก <laughs> กูบอกเลย ในหม้อนั้นจะพอไว้ในมื้อนี้ โอ้ยกูเลยสงสารโรงแรม โคตรอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
ดี แนะนำเลยครับ อยู่วัดห้วยปลากั้งครับ มาชม พระแม่กวนอิม งดงามมากแกะสลักสวยมาก ห้วยปลากั้ง
ขึ้นมาอย่าง โอ้โหไปเลย ลงไหน
เรามีกัน รีสอร์ทนะครับ โฮมสเตย์ แหม คืนนี้เราจะนอนกันรวมกันเลย5-6 เตียง ใช่ นี่ <laughs> นะครับ ธรรมชาติเลยบรรยากาศ เรามีกัน แอดเชียงดาวนะครับนี่ วิวดี คืนนี้ เราจะนอนที่นี่กัน นี่มีสระว่ายน้ำด้วย ไอ้เกียร
ดูร้านก่อน เดี๋ยวผมตามน้ำให้ดู ไม่เห็น พี่
เข้ามาอินเสิร์ตใกล้ๆหน่อยเข้ามาก้ม นี่เราเล่นน้ำกันนะครับ วันนี้ เรามา นอนที่เรามีกันนะครับ กับคุณโม มีสระน้ำให้เล่นด้วย ผ่อนคลายเต็มที่นะครับ
อยู่ขวา
ไปจ้า ไปกินหมูกระทะกันจ้าเย็นนี้ หมูกระทะจุกๆช่ำๆกับบรรยากาศนี่ นี่วิวนี่เลยจ้า สุดยอดเลยจ้า หมูกระทะมากะทิ หมูกระทะ
หมากระทุ
มากระทุ
ตกไม่เป็นไร น้ำไม่เปียกน้ำ
ไม่เปียกน้ำมันแห้ง นี่นู่นที่กินหมูกระทะของเราขาวๆ สวย ไฟ เรมโจ เรมโจเรมโจ
ตกไหมไม่เป็นไร
ก็ต้องหวังให้ดี
ถ้าคนเมาอ่ะ ขาล่วงแน่
ๆ อะไรบอส
มันล่วงไปกูเก็บไม่ทันเลยเนี่ย
มาไงห้าก่อน
เบิร์ดเอาน้ำจิ้มเข้าไอ้นั่นดิ วางใส่ถ้วยเลย กินเถอะกินอันไหนก็กินลูก ตะเกียบมีกี่คู่วะ
นี่อ่ะ ข้างหลังอ่ะระเบิด
ก่อนจะลา ขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอย คอยหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรัก มีเวลาแสนสั้น ได้อยู่ไกลกัน หลายวันเหมือนกับเดียวเดียว วันอาทิตย์ที่ 23 นะครับ เรามีกัน เพิ่งตื่นกัน เพราะเมื่อคืนเล่นไวน์ไปเยอะ ตื่นมากินอาหารเช้าของโฮมสเตย์ก่อนครับ เดี๋ยวให้ดูนะ พาไปว่ามีอะไรบ้าง นี่ห้องอาหารเขา โอ้โห มีอะไรกิน มีอะไรกินอีกจ๊ะ ข้าวต้มเหรอจ๊ะ ข้าวต้มอย่างเดียวเหรอจ๊ะ โอ้โห มีอะไรเฟิร์สดูดิ เรามีกัน โอ้โห ไข่ดาวน่ากินมาก แล้วก็มีข้าวต้ม ไม่มีแกงฮังเลนะวันนี้ โอ้ มีขนมปัง
เอาไหม
อ่ะ เอาดิ ปลุกมาเลย เอามาเลย กินข้าวกันครับ มื้อเช้าครับ
มีกาแฟนะ